ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่คร
ค่ะเมื่อนี้เนาะแม่ครู่กะจะมาสรุปของปูดำปูสกลให้เนาะค่ะ
ู
แล้วก็เลขหลักสิบหลักหน่วยให้เนาะค่ะ และแม่ครู่ก็จะให้สูตรให้ให้เอ่อหลักของแม่ครู่เนาะค่ะ แต่อันนี้เป็นสูตรของทางช่องนะคะ คือทางช่องคือโตของแม่ครู่หลัก สูตรตัวนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งนะคะสองสี่โตเข่าสองโตเนาะค่ะ ซึ่งมันจะเข่าทุกรอบเนาะค่ะ มันจะเข่าตลอดเนาะค่ะ อันนี้คือสถิติของมันที่แม่ครู่เฮ็ดมาเนาะค่ะ งวดเมื่อกี้นี่เนาะ งวดเมื่อกี้เนาะค่ะ ก็คือมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดมีแปดเนาะค่ะ เข่าทั้งสี่ทั้งแปดเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นเลขสูตรคำนวณที่แม่ครู่ได้เฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะ เราจะทำขึ้นมาเป็นปีเนาะค่ะ จะขึ้นมาแล้วเฮาก็จะมาเมืองว่ามันจะมันจะเข่าตัวใดเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเข่าเนาะค่ะ และงวดนี้เนาะค่ะ งวดนี้เดี๋ยวแม่ครู่ปล่อยให้แต่เดี๋ยวแม่ครู่สรุปให้ก่อน จะมีอีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะ สำนักนี้เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นของปู่กาฬสินธุ์นะคะ เป็นปู่กาฬสินธุ์แต่แม่ครูขอได้เฉพาะหลักหน่วยหลักสิบนะคะ บางครั้งนะคะ บางครั้งมันจะเข้ามาทั้งทั้งคู่เลยอย่างนี้ค่ะ อันนี้ งวดงวดที่แล้วนะคะ เข้าทั้งทั้งสองตัว นะคะ ในหลักสิบนะคะ อันนี้หลักสิบแต่งวดนี้มันจะเป็น สี่เข้าแต่สี่นะคะ
ค่ะ
ส่วนสามกับห้านะคะเอ่องวดนี้ ท่านบอกเลยนะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปแม่ครูนะคะ ท่านจะบอกว่า สามหลักหน่วยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสามหลักหน่วยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ห้านะคะ ห้ามาได้ทั้งสามหลักมาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อย แต่ปู่กาฬสินธุ์ท่านจะให้เป็นหลักร้อย และหลักสิบนะคะเอ่ออันนี้คือ ถ้าใครนะคะใครมีตัว หลักหน่วยหรือหลักสิบที่ที่สำนักแม่นๆสามารถจับเข้ากับกับปู่กาฬสินธุ์ได้เลย ซึ่งแต่ท่านก็จับให้เรานะคะ แต่โค้งสุดท้ายท่านให้แม่ครูมานะคะ จะมีศูนย์สี่ แล้วก็สี่สองแล้วก็เจ็ดสี่นะคะ แล้วก็ตัวเดิมก็คือเก้าสี่นะคะ ให้มาแต่ท่านบอกว่า เอ่อตัวนี้ มันไปชนกับตัวเลขเดิมท่านเลยไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่ามันเน้นอยู่ที่ สี่สองท่านเลยไม่มั่นใจ เพราะว่าท่านบอกว่ามันออกสิบสี่แล้ว ท่านก็เลยไม่ให้แม่ครูเอาลงให้ ทีนี้เอ่อแม่ครูก็เลยบอกว่า ถ้าถ้างั้นหนูขอได้ไหมท่านก็เลยบอกว่าชุดที่สองนะคะชุดแรกให้ลงไปก่อนนะคะให้ลงไปก่อนเดี๋ยวชุดสองนะคะสำหรับปู่กาฬสินธุ์เราจะไม่มีแต่ปู่สกลอย่างเดียวนะคะต่อไปแม่ครูจะให้ทุกช่องสำหรับปู่กาฬสินธุ์ด้วยนะคะถ้าใครได้รับชมคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคจะเห็นปู่กาฬสินธุ์นะคะอันนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครเห็นแม่ครูไลฟ์สดหรือทำคลิปจะรู้ว่าแม่ครูพูดว่ายังไงนะคะเรามาดูของปู่กาฬสินธุ์นะคะ แต่เอ่อของของเอ่อ ช่องอื่นๆอาจจะยังยังไม่ได้จากแม่ครูนะคะยังไม่ได้จากแม่ครูแต่แม่ครูจะเอามาให้ดูก่อนนะคะเป็นน้ำจิ้มก่อนเอาเอามาให้ดูว่าเอ่อปู่กาฬสินธุ์ท่านมาแนวทางแบบไหนนะคะแล้วเราเอ่อจะติดตามท่านแบบไหนอย่างนี้นะคะปู่กาฬสินธุ์จะให้เด่นที่เจ็ด สามรองห้าซึ่งตัวรองห้าเนี่ย ทำไมท่านท่านบอกว่าทำไมถึงรองท่านบอกว่ามันจะไปหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยท่านเลยเอาไปเป็นตัวรอง เพราะมันไม่เด่นแต่ท่านจะให้เป็นพระเอกเลยคือสามนะคะ สามเอ่อเจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งนะคะท่านให้มาเป็นตัวรองแล้วก็เอ่อ แปด หกแปดนะคะแล้วก็เจ็ดสองอันนี้นะคะท่านไม่เน้นนะคะแต่ท่านจะบอกแม่ครูเลยว่า ห้าห้าสามไม่มามันจะเป็นแปดสามทันทีนะคะ ถ้ามันเป็นแปดสามมันจะเป็นตัวอื่นไม่ได้นอกจากห้าแปดสาม อันนี้คือบอกนะคะแล้วก็แม่ครูไม่ใช่มาบอกเฉพาะตัวนี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูในคลิปที่แม่ครูได้ทำไว้วันสองวันหรือสามวันมาแล้วนะคะที่เราได้เอาของปู่กาฬสินธุ์ลงให้นะคะเอ่อเลขตัวนี้นะคะ เป็นเลขขันน้ำมนต์บวกกับ เอ่อบวกกับเอ่อ เลขสูตรนะคะท่านจะเอามาบวกกันนะคะคือเอ่อถ้ามีขันน้ำมนต์มันจะออกมาลักษณะยังไงแล้วท่านจะตีพอตีออกมาแล้วท่านจะมาจับคู่กันกับกับหลักที่ท่านได้มานะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ท่านจะบอกเลยว่า ห้าไม่สามารถไปหลักหน่วยได้ แต่นะคะมันจะไปไปได้ทั้งสามแต่ว่าถ้าสามมันเด่นสามมันเด่นมันมันเป็นไปไม่ได้ที่ห้าจะไปอยู่ข้างหลังนอกจากจะเป็นหลักสิบและหลักร้อยสังเกตดูนะคะว่าท่านจะเอาทำเป็นหลักร้อยและหลักสิบเท่านั้นกับเลขห้านะคะอย่างเงี้ยค่ะ นะคะแล้วท่านก็เลยเอามาจับคู่แล้วก็เน้นๆให้เราเลยนะคะก็เข้าสามตัวตรงๆเลยนะคะลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่ครูสังเกตดูนะคะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมปู่กาฬสินธุ์กับปู่สกลเนี่ยทั้งๆที่ไม่รู้จักกัน ทำไมให้ตัวเลขตัวนี้แม่ครูมาบ่อยแล้วให้ทีไรออกทุกทีนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนจำได้ไหมที่ออกห้าศูนย์กับแปดห้าสามที่ท่านให้เป็นตัวรอง
ค่ะ
ค่ะและแม่ครูอ่ะตอนนั้นปู่สกลให้ และทีนี้ก็ปู่กาฬสินธุ์ให้ แล้วแล้วเขาจะผ่านไปสี่ห้างวดแล้วก็จะกลับคืนมาอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะหลายครั้งแล้วนะคะไม่ใช่แบบ บ่อยมากบ่อยครั้งมากที่ที่เอ่อที่ท่านให้คู่นี้มาสามตัวเนี่ย
ค่ะ
แล้วแม่ครูจำได้ว่าแม่ครูถูกสามตัวอันเนี้ย สามครั้งนี้แล้วค่ะสามครั้งแล้วนะคะ
อืม
อันนี้ค่ะแม่ครูก็เลยได้นำเสนอเอ่อลงไปในคลิปว่า อย่าพลาดเป็นอันเด็ดขาดนะคะแล้วก็เพื่อนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มแม่ครู ก็ได้ดูคลิปนี้แล้วก็เลยพากันเอาไปจัดนะคะคือตัวนี้ เพราะว่าให้ทีไรออกทุกทีนะคะอันนี้คือปู่กาฬสินธุ์นะคะ ปู่กาฬสินธุ์ท่านจะจัดจับให้อยู่แค่คู่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะเน้นๆให้เราก็มีแค่นี้ค่ะ สามตัวก็จะเน้นๆเหมือนกันเน้นแค่นี้นะคะจะไม่มีเพิ่มนะคะ แต่ งวดต่อไปนะคะงวดต่อไปท่านจะจัดให้เราคืออันนี้ชุดหนึ่งนะคะอันนี้ชุดหนึ่ง และ อันนี้อีกชุดหนึ่งนะคะ
อื ม
ถ้าท่านจับในสองคู่นี้แล้วให้เรามาเป็นแบบนี้ วันที่เลขออกท่านจะจับให้อีกชุดหนึ่งนะคะที่ แต่ก็จะเป็นสี่ตัวเหมือนกันสี่คู่เหมือนกันที่ได้มาสี่สองนะคะอันนั้นนะคะแม่ครูจะให้แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยเนี่ยท่านก็จะทำให้เรา แต่จะได้ประมาณกลางๆโค้งเกือบเกือบเอ่อน่าจะประมาณห้าวันเลขออกท่านถึงจะปล่อยนะคะสำหรับ
ก่อน
ปู่กาฬสินธุ์นะคะ
ก่อนหวยออกห้าวันนะคะ
ค่ะประมาณห้าวันนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ อันนี้ปู่สกลนครนะคะปู่สกลนครนี้ไม่ใช่หลุดนะคะไม่ใช่หลุดนะคะสังเกตดูนะคะว่าท่านให้อะไรท่านให้ห้าสามเป็นตัวเด่นนะคะแล้วก็เจ็ดสามเป็นตัวเด่นนะคะ แล้วก็แปดห้าเป็นตัวเด่นนะคะ
โอ้เลขหลักเหมือนกัน
เสียได้ค่อนข้างเยอะนะคะตัวนี้ก็ได้อีกทำไมถึงได้นะคะถ้าดูคลิปที่แม่ครูคุยกับน้องเอ่อคนมีโชคนะคะ ท่านจะลดลงหนึ่งแต้มคือเป็นสี่นะคะก็จะไปหาหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้นะคะ สองแปดสี่ เอ่อเสียได้ประมาณสามล้านค่ะเฉพาะลอตเตอรี่อย่างเดียวนะคะ ท่านจะกดเอาทุกเว็บทุกเอ่อทุกที่ที่ที่ขายลอตเตอรี่นะคะก็ก็จัดไปตรงนี้นะคะส่วนสามตัวทำไมท่านถึงได้และลูกศิษย์ทำไมถึงได้ สังเกตตัวเด่นนะคะมีแปดมีสามมีห้านะคะ เด่นที่แปดเด่นที่สามรองห้าเข้าหมดทุกตัว
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยมาสังเกตว่าปู่พระอาจารย์จับให้อย่างนี้ เขาจับใส่คู่กันเลยค่ะ
อืม
เขาจับใส่คู่กันแล้วก็เอาตัวเนี้ยมารวมกันเลยเขาทำหกกับ
ได้สามตัว
ค่ะหกกับเขาก็เลยได้นะคะ
ค่ะ
แล้วเออ คือเขาไม่ซื้อเลขวันวันที่ วันเลขออกนะคะเขาจะซื้อก่อนที่พอปล่อยปุ๊บเขาซื้อปั๊บเลยเขาก็จะได้ใช่ไหมคะ ส่วนส่วนเราก็คือจะไปซื้อวันสุดท้ายเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะนี่นี่ก็คือของปู่สกล ก็ถือว่าไม่ได้หลุดนะคะแล้วก็ปู่กาฬสินธุ์ประวัติของปู่กาฬสินธุ์เข้าสองหลุดหนึ่งนะคะและจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะคะบางครั้งก็จะเป็น
ค่ะ
เข้าหนึ่งหลุดหนึ่งนะคะเข้าหนึ่งหลุดหนึ่งแต่ส่วนมากจะเป็นสองหลุดหนึ่งนะคะจะบอกไว้ก่อนเพราะว่า
ค่ะ
ปู่กาฬสินธุ์ก็จะคล้ายๆแนวทางเดียวกันกับปู่สกล เวลาปล่อยตัวเลขแม่ครูสังเกตดูนะคะจะคล้ายๆกันแต่บางครั้งตัวหลักจะไม่เหมือนกันแต่แม่ครูสังเกตว่าหลัก ตัวเด่นน่ะ สามนี่จะเหมือนกันแต่อันนี้ไม่เหมือนแต่ตัวรองอ่ะเหมือนกันเพราะว่าท่านจะจับคู่มา แต่เอ่อ <laughs> ปู่กาฬสินธุ์เอ่อเก่งกว่านะคะสามตัวตรงๆนะคะอันนี้คือของปู่นะคะต่อไปก็เป็นของปู่เอ่อปู่ดำนะคะ
ตรง สามตัวตรง ค่ะ
นี่ค่ะเอ่อถ้าใครเอ่อ ยังยังรอของปู่ดำนะคะแม่ครูว่าจะน่าจะส่งประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี้ละค่ะเอ่อลองลองปรึกษากับลูกศิษย์ก่อนว่าจะส่งที่บ้านแม่ครูหรือจะไปกาฬสินธุ์นะคะเพราะว่า เอ่อถ้าถ้ามีลูกศิษย์ที่ที่เอ่อสนิทกับปู่นะคะที่ที่ ตีความหมายของปู่ออกมาแม่นๆน่ะมันจะได้นะคะอย่างอย่างชุดนี้นะคะเอ่อลูกศิษย์ก็ได้เอ่อ นั่งเครื่องนะคะนั่งเครื่องมาเพื่อจะเอ่อมามาทำตัวนี้ให้ก็ขอขอบคุณเอ่อน้องเขาด้วยนะคะที่เอ่อสละสละเวลาส่วนตัวที่มาทำตรงนี้ให้นะคะส่วนชุดนี้น้องไม่ได้มานะคะน้องมาทำแต่ชุดนี้ให้นะคะ ก็แม่ครูก็จะบอกว่า ปู่บอกว่าเอาสามไว้ข้างหลังนะคะ สามจะอยู่หลักหน่วยสามอยู่ข้างหลังและแม่ครูก็จะจับลองจับว่าถ้าสามอยู่หลักหน่วยนะคะ แม่ครูสังเกตว่าอันนี้นะคะแม่ครูจะเอาทำประวัติไว้นะคะ แม่ครูสังเกตว่าสี่หนึ่งเจ็ดนะคะหลักร้อยนะคะแล้วก็สี่ศูนย์ห้า นะคะมันจะมันจะมา ซ้ำๆคู่แบบนี้นะคะแม่ครูก็เลยเห็นว่ามันออกห้าเก้าสี่ แม่ครูเลยว่ามันน่าจะเอาหลักเอาห้าถ้ามันหนีเลขดังนะคะมันน่าจะเอาห้ามาไว้หลักร้อยไหม แล้วแปดไว้กลางเอาสามไปไว้สุดท้าย
อืม
แม่ครูอยากให้ทุกคนนะคะเอ่อเวลาเวลาเราคิดได้เราอธิบายไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะถูกต้องนะคะ แต่เวลาแม่ครูเขียนบางครั้งแม่ครูแบบทั้งลาวทั้งฮานอยนะคะแล้วก็รัฐบาลบางครั้งบางครั้งมันจะลืมนะคะแม่ครูก็จะเขียนสับกันนะคะแต่สลับสลับตำแหน่งกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะติดตามดูคลิปให้ละเอียด แม่ครูพูดคำไหนให้จดจดจดไว้คุณรู้ไหมคะว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านที่ไม่ข้ามคลิปและดูคำพูดของแม่ครูแล้วจดจดจด เขาได้กันไม่น้อยนะคะคนละสามแสนสองแสนห้าแสนที่โทรมาบอกแม่ครูนะคะแล้วก็เอ่อมาขอบคุณแม่ครูที่ว่าเออให้โชคแล้วก็ให้ให้เอ่อ ให้มี เงินได้สู้ชีวิต ไปในวันข้างหน้าอีกต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็แม่ครูก็ยินดีนะคะที่เป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี นะคะยังไงก็ตัวตัดก็อยู่อยู่เนาะคือเลขหกนะคะก็อยู่อยู่ค่ะ
ค่ะ
ก็ตัวตัดแม่ครูก็ยินดีให้กับทุกคนที่โทรมาสอบถามนะคะแล้วแม่ครูก็ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้อยู่แล้วนะคะไม่ได้หวงนะคะแต่ถ้าใครอยากได้โทรมาได้เลยนะคะอันนี้นะคะเนี่ย แม่ครูก็จะจับให้ทุกตัวเห็นไหมคะเวลาเขียนอ่ะมันจะเขียนผิด มันจะเขียนผิดแต่เวลาพูดอ่ะมันจะพูดถูกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแม่ครูก็จะเอ่อเวลาเขียนเขียนผิดเพราะว่าสามน่ะท่านให้เอาไปไว้เอ่อ ในหลักหน่วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะผิดนะคะแต่ยังไงก็สามตัวแตกอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ของปู่ดำนะคะเอ่อยังไงก็ให้ทุกคน จดตัวเลขตัวนี้ไว้นะคะถ้าใครมีเอ่อสำนักที่แบบ นี่ เอาไว้เลยค่ะ มีสองมีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะ
งวดนี้เนาะงวดหนึ่งกันยา
ค่ะ
สอง หก
อันนี้เป็นสูตรของแม่ครูนะคะ อันนี้เป็นสูตรนะคะแต่ไม่ใช่ของปู่ดำนะคะแต่เป็นสูตรของแม่ครูนะคะ มีสองมีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะแม่ครูจะเด่นที่สองและเจ็ดนะคะ ให้มาดูนะคะว่าเอ่อของปู่ดำนะคะของปู่ดำจะมาชนตัวไหนกับเลขสูตรของแม่ครูนะคะเอ่องวดที่แล้ว งวดที่แล้วชนกัน น่าจะไม่ชนนะน่าจะชนที่ ที่เจ็ดที่เจ็ดตัวเดียวนะคะ ที่เจ็ดตัวเดียว แต่ในสูตรน่ะมีแต่ยังไงปู่ท่านก็เขียนให้แต่แต่ในสูตรมันมันจะเข้านะคะสองตัวนะคะ
ค่ะ
แม่ครูก็เลยอยากให้ทุกคนจับตามองสูตรตัวนี้ไว้นะคะแต่ก่อนนี้แม่ครูจะขึ้นให้ เอฟ ซี ตลอดนะคะที่แม่ครูทำ สำหรับช่องคำพาพาโชคเมื่อก่อนนี้นะคะจะให้ตลอดนะคะสำหรับสูตรของแม่ครูนะคะ ค่ะก็เอ่อถ้าใครติดตามนะคะใครติดตามเอ่อ ร่างทรงปู่ดำหรือปู่ดำนะคะให้ติดตามเอ่อเอาเลขหลักนะคะเลขหลักและเลขเอ่อกอดคอกันนะคะหมายถึงชุดนี้ค่ะ
งวดที่หนึ่งลงคลิปวันไหนคะแม่ครู
เอ่อน่าจะเป็นวันอาทิตย์ เอ่อช่วงช่วงเอ่อบ่ายๆนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำพิธีเสร็จตอนไหนนะคะ
ค่ะ คุณอ่าเอฟซี
เอ่อวันอาทิตย์วันวันรอรออีกทีนะคะวันอาทิตย์นะคะเราจะทำเลขหลักตัวนี้นะคะทำเลขหลักตัวนี้แล้วก็สี่ตัวนี้นะคะ ก่อนแล้วเอ่อพอใกล้จะออกเราจะมาทำสองตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้คือเอ่อแม่ครูขอแจ้งข่าวนะคะ
ค่ะ
ก็จะรอเอ่อลูกศิษย์ก่อนนะคะว่าเขาจะจัดยังไงนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ค่ะวันอาทิตย์นะคะคุณรัตนาค่ะ
ค่ะวันอาทิตย์ ค่ะวันอาทิตย์ค่ะยังไงก็ทุกคนก็คงปังๆอยู่นะแม่ครูก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้แม่ครูก็เสียใจด้วยนะคะสู้ต่อค่ะ
วันนี้เอาใหม่
<laughs> ค่ะสู้ต่อเนาะแม่ครูก็จะสู้ต่อค่ะ
ค่ะ
ค่ะยังไงแม่ครูก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมกับทีมงานทุกๆช่องเลยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะคลิปนี้จบแค่นี้นะ
เอา
ค่ะ
คะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคะ
สวัสดีคร่ับ